สวัสดีวนนี้ก็จะมาสอนวิธีการโหลดแอปการต่างคาและการซื้อปีรถไฟเนาะหลังจากนั้นเขาก็เข้ามาแอปสตอร์พิมพ์เข้า lcr ticket เ,เนี่ยเนาะเขาก็จะกดดาวน์โหลดหลังจากดาวน์โหลดสำเร็จเป็นทีีเยบห้อยเขาก็เข้าหน้าแอปแล้วเข้าไปทีข้อมูลส่วนตัวแล้วกดทีเข้าสู่ระบบแล้วไปกดที้อมูลส่วนตัวหลังจากนั้นกดทีลงทะเบียน แล้วก็ข้อมูลซื้อผู้ใช้รหัสผ่านรหัสยืนยันสัรชาติเพศวันเดือนปีเกิดและห้เข้ามาสังเกตซื้อผู้ใช้นี่เนาะมันจะมีตัวอักษรตัวเลขหรือว่าคีดตามด้วยตัวเลขยกตัวอย่างคือของขาปะเจ้านี่เนาะทั้งหน้าจะใช้ตัวพิมพ์ใหญ่และตามด้วยคีดหรือว่าใช้ตัวเลขก็ได้และเลื่อนลงมาทั้งรูมเนาะมันจะมี บัตรประจําตัวหรือว่าหนังสือพานเด่นแล้วเขาก็กรอบเลียกบัตรประจําตัวหรือว่าหนังสือพันเด่นแล้วเขาก็ต้องใส่ซื้อที่ว่าให้มันตรงกับบัตรประจําตัวหรือว่าหนังสือพานเด่นตัวเลขก็คือกันเนาะให้มันถือกับบัตรประจําตัวหรือว่าหนังสือพันเด่นของเราแล้วระยะเวลาเมืนใส่วันเดือนปีเมื่ออายุวัตรของเฮาแล้วกดยืนยันแล้วมาหอนาหนอเฮาก็ใส่ซื้อหรือว่าใส่เบอร์โทรที่ว่าเฮากกขอมลเข้าแล้วใส่รหัสผ่าน หลังจากที่ว่าก็อกขมมลแล้วสาเร็จไปเทียบห้อยหรือว่าเขาอยากซื้อห้หมูห้ครูหรือว่าครบครัวของเฮาเนาะเขาก็เข้าไปที่พู้โดยสารแล้วไปเพิ่มพู้โดยสารเนาะเฮาก็กรอกขอมขคงหมูครูหรือว่าครบครัวคนที่ว่าจะไปน้าเฮาเฮาก็กรอกขอมลและใส่บัตรประจําตัวหรือว่าหนังสือพันเดนเนาะย้าว่าตรงเปีนคงคนที่ว่าจะไปน้าเฮาแล้วเขาจะซื้อปีเพื่อเขาเจ้าเนาะหลังจากที่เขากรอกขอมลแล้วแล้วเขาก็ไปที่น่ารัก แล้วเขาจะมาเบิกหน้านี่เนาะต้นทางและปลายทางเนาะเขาจะไปใส่หร <list> ือว่าเขาจะลูกเต๋เข่งอื่นมาบอแล้วเขาจะมากดเบิกคนหาเนี่ยมันจะมีสถานีเนาะอ่าสมมติว่าเขาจะลูกเต๋หน้าเตยไปวังเวียงเนาะหรือว่าจะลูกเต๋วังเวียงมาสถานีหน้าเตยหรือว่าเขาจะจองปีรถไฟวันทีใดก็ได้เขาจะมากดเบิกสถานีเนี่ยเนาะและ <out> ้วมันจะมีสองราคาเนาะเตียงนอนนุ่มบอนางเข่งราคาจะ บกคือกันแล้วเขาสามารถจับจองวันทีใดก็ได้แล้วปีที่วมีบบมีมันจะเขียนอยู่บนลุมของราคามีน้อยมีหลายหรือว่าบบมีสําหรับปีที่วาบมีเป็นปีเมื่อเมื่อเขาเลือกใดปีแล้วเขาก็ติดจองแล้วมากดขั้นตอนต่อไปแล้วมากดหมายติ๊กใสทั้งหน้าซื้อของเขาสําหรับทีวที่ไปน้ากันสองสามคนเนาะเขาก็ก,กรอกข้อมูลแล้วหมายติ๊กใสสามสี่คนเลยแล้วกดสําเร็จ หลังจากมาหอดห้นานี้เนาะเขาก็กดขั้นตอนต่อไปเริ่มมาหอดห้านี้เนาะเวลาทีเข้าอกเนาะจะแมน3โมง40 5. นาทีแล้วไปหอดวังเวียงแมนจะแมน7โมงป่าย2แล้วราคารวมค่าปีค่าหอย่างจะรวมอยู่นี่หมดเนาะหลังจากนั้นเขาก็มากดทีสำลักแล้วมาหอดห้นานี้เนาะจะมีการสำลักต่ละบัตรตะว่าเขาจะมาสำลัก้ดยบิซิวันแล้วกดทีสำลัก เมือ่อาสำราญแล้วๆมันจะมีค QR ต code ตัวนี้ขึ้นมาเนาะเขาก็สามารถเอา,าค QR code ตัวนี้ไปเจ้งเอาปีกับพนักงานที่ว่าขายปีเนาะ